ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันเหมือนเดิมครับกับวันที่ห้ามกราคมสองห้าหกเก้าซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเขมรชะตาขาดของแท้ของจริงครับเพราะนานาชาติเลิกสนใจประกอบกับคดีพลิกขึ้นมาอีกรอบนึงครับเกาหลีปกป้องไทยทันทีกับการทำลายรูปปั้นพร้อมกับจีนเนี่ยออกมาเตือนภัยครับว่าการเดินทางไปกัมพูชานั้นมันไม่ปลอดภัยจริงๆซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนครับความจริงชัดเจนที่ฮุนเซนนั้นคลั่งอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าส่งกระสุนใส่รถพยาบาลโอ้โหก็ถือว่าแปลกมากๆกับเรื่องนี้คือเราสามารถตรวจการได้ว่ารถพยาบาลขึ้นไปที่บริเวณเขาพระวิหารทำไมการรบรอบสามเรายังไว้ใจเขมรไม่ได้เลยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รายงานเบื้องต้นไปกับคลิปที่ผ่านมากับคลิปก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่มันปรากฏชัดเจนมากๆกับการเติมกำลังของฝั่งเขมรครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังพลฐานที่มั่นปรับปรุงต่างๆเนี่ยฝั่งที่เราสามารถตรวจการได้นะครับแต่ล่าสุดมีหลักฐานออกมายืนยันชัดเจนว่าทหารเขมรครับมีการแอบเนียนเอารถพยาบาลเนี่ยขนส่งเสบียงไปยังแนวหน้าซึ่งก่อนหน้านี้แหล่งข่าวจากกองทัพภาคที่สองครับก็เคยมีการออกมาบอกเหมือนกันว่ามีการนำรถพยาบาลเนี่ยขึ้นไปที่ตัวปราสาทพระวิหารซึ่งอาจจะมองว่าเป็นการไปรับผู้ป่วยที่บาดเจ็บหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วครับเขมรก็ถ่ายคลิปออกมานะว่ามีการเอามาขนเสบียงครับเพื่อที่จะตบตาฐานในเราที่เฝ้าตรวจการอยู่ซึ่งเรียกว่าแสบมากๆกับเขมรนะครับเพราะหลักฐานเนี่ยมันชัดแบบเต็มๆว่าเอารถพยาบาลเนี่ยมาใช้ผิดวัตถุประสงค์เลยเพียงเพื่อการหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีและก็ใช้ความเป็นมนุษยธรรมครับยกเว้นในการเป็นโล่กำบังนี่แหละครับคือเขมรครับเราจะไว้ใจอะไรไม่ได้จริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีรายงานเกี่ยวกับรถพยาบาลเนี่ยน่าจะ สองสาม วันติดได้ที่เขมรนั้นนำขึ้นไปเป็นการส่งเสบียงบ้างเป็นการเติมอาวุธบ้างไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันที่เขมรเติมเข้าไปนะครับแต่น่าจะเป็นสิ่งของที่สำคัญเนื่องจากการที่เอารถพยาบาลขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่คิดจะทำลายอยู่แล้วนะครับเพราะมันสุ่มเสี่ยงมากกับการผิดหลักความเป็นมนุษยธรรมแต่ว่าอย่างน้อยๆการที่ผมนำเสนอไปแบบนี้ครับมันก็อาจจะเป็นการชี้แจงความจริงอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้พิรุธกัมพูชาเนี่ยแผนสูงมากๆนะครับให้ทหารรีบขนย้ายอาวุธออกจากเขาพระวิหารครับซึ่งก็เหมือนจะมีการนำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยมาลงพื้นที่เหมือนกันเพราะว่าในกฎของมรดกโลกเนี่ยไม่ให้มีอาวุธและก็ฐานทหารนั้นอยู่บริเวณพื้นที่มรดกโลกซึ่งเป็นพื้นที่โบราณสถานแล้วอย่างน้อยๆเราก็สามารถตรวจการได้ครับว่าไปพบกลุ่มคนแต่งกายคล้ายกับนักท่องเที่ยวระดับ วี ไอ พี เลยครับขึ้นไปถ่ายรูปคลิปซึ่งคาดว่าเป็นแผนฟอกขาวระดับนานาชาติได้เลยโดยหลังจากการหยุดยิงครับก็ยังพบกัมพูชาเนี่ยเติมกำลังสร้างฐานในหลายจุดโดยเฉพาะพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหารเองซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีการรีบที่จะขนของออกไปนะครับรวมถึงอาวุธประจำกายออกจากเขาพระวิหารแล้วก็มีการอำพรางด้วยการใส่ไว้ในถุงกระสอบจำนวนมากเขมรน่าจะนำไปอ้างเวทีโลกแหละอย่างที่ผมบอกครับมันเป็นจุดมรดกโลกแล้วก็เป็นจุดที่อ่อนไหว มากๆกับตรงนั้น ซึ่งกองทัพไทยเราก็เตือนเขมรนะว่าอย่าสื่อสารอย่ากล่าวหาแบบบิดเบือน และก็ละเมิดมาตรการลดความตึงเครียด หรือว่ามีการยั่วยุขึ้นมา นี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับในแนวชายแดนของไทยเราที่หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ ไม่รู้ว่าจะดิ้นไปทางไหนกับเขมรนะ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เขมรดิ้นมาแบบไม่เลิกดิ้นแบบไม่หยุด เพราะนานาชาติเนี่ยเริ่มที่จะไม่สนใจแล้วครับ มีเรื่องที่มันใหญ่กว่านี้อีก โดยล่าสุดครับกระทรวงการต่างประเทศของเขมรเนี่ยก็ประกาศกร้าวออกมาเลยครับว่าไทยของเราเนี่ยต้องเคารพกฎหมายระหว่างประเทศด้วย แต่ว่าในตอนที่เขมรละเมิดไทยเราเนี่ยเขมรไม่เคารพเลย เราส่งการร้องเรียนไปเนี่ยเขมรแทบจะไม่สนใจเลยครับ แต่พอคราวนี้กลับมาบอกว่าไทยเราต้องเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งเขมรบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีจุดยืนชัดเจน โดยเฉพาะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาครับ โดยที่ประเทศใดเนี่ยไม่สามารถละเมิดได้ตลกมากนะครับ คือตลกจริงๆกับการแถลงการออกมาแต่ละอย่าง ก็เป็นโฆษกรัฐบาลกัมพูชา โดยการแถลงการออกมาบอกว่าผู้ที่ต้องการดินแดนกัมพูชา ด้วยการใช้กำลังทุกวิถีทางเพื่อทำลายความสามัคคีของเราเนี่ย เพราะว่าพวกเขาเข้าใจว่าหากว่าทำลายความสามารถความสามัคคีของเขมรได้ ก็จะทำให้พวกเขาสามารถบรรลุเป้าหมายและรุกรานดินแดนของเราได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็มีการหยิบยกบ้านหนองจานออกมาอีกแล้วนะครับ คือบอกว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นบันเตยเมนเจยเนี่ยที่มีประชาชนผู้พลัดถิ่นจากการสู้รบจากการปะทะกันมากกว่า หนึ่งพัน ครอบครัว ที่ไม่สามารถกลับเข้าบ้านเรือนได้เนื่องจากฝ่ายไทยเราครับนำตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ลวดหนามมาปิดกั้นเส้นทางไม่ให้เข้าออกพื้นที่ และบ้านเรือนตอนนี้เนี่ยได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดจากการทิ้งระเบิดและก็ยิงถล่มในพื้นที่ด้วย อันนี้เป็นฝั่งการแถลงการออกมาจากเขมรเองนะครับ แต่มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมไปสืบไปเสาะหามาจากแนวหน้าเขมรครับมีการออกมาโพสต์ตัดพ้อนะเป็นทหารในแนวหน้าครับที่เป็นทหารบ้านบอกว่าได้โปรดให้รัฐบาลของเขมรเนี่ยมีนโยบายครับให้ธนาคารเนี่ยผ่อนปรนต่อครอบครัวทหารด้วยเถอะ เพราะตอนนี้เนี่ยทางธนาคารครับไม่ได้มีการระงับดอกเบี้ยเป็นเวลา หก เดือนแล้ว ดังนั้นทหารแนวหน้าของกัมพูชาครับก็บอกว่าขอความกรุณาจากเจ้าหนี้และก็สถาบันการเงินทุกแห่งนะโปรดหยุดคิดดอกเบี้ยกับพวกเราซึ่งเป็นทหาร เพราะหากยังหักดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเราจะไม่เหลือเงินไปช่วยเหลือครอบครัวได้เลย อันนี้เป็นการโพสต์ออกมาจากฝั่งของเขมรเองนะครับ มันก็ชัดเจนแหละการที่ฮุนเซนดูแลแบบกำลังพลของตัวเองไม่ดี ซึ่งก็เลยมีคลิปโดดออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายเอ่ยไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเลย เพราะต้องการสร้างรายได้นะครับ คือเราเห็นคลิปจากเขมรออกมาเยอะมาก แล้วมันก็เป็นถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญนะที่เราสามารถตรวจการได้ง่ายขึ้น และก็เจาะจงกับฐานที่มั่นของเขมรได้ง่ายขึ้นด้วย ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ในทางการทูตครับเขมรก็รู้สึกว่าจะเดินเกมใหม่นะจากหลายสื่อของเขมรรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศของเขมรที่หยิบยกออกมาเนี่ยเกมแรกก็คือเขมรครับจะพาสื่อนานาชาติลงพื้นที่นะและก็กล่าวหาว่าไทยเราเนี่ยรุกรานยึดพื้นที่ตอนนี้ก็เริ่มมีมากขึ้น ส่วนข้อที่สองก็คือยังไม่ยอมรับเขตแดนที่ไทยเราวางลวดหนามและก็ตู้คอนเทนเนอร์ทั้งบริเวณบ้านหนองจานหนองยาแก้วนะครับหรือว่าในโซนกองทัพภาคที่หนึ่งเอง ส่วนข้อที่สามครับก็เริ่มมีการแถลงโดยกระทรวงหลักไม่ว่าจะเป็นการต่างประเทศกลาโหมรัฐบาลครับอ้างบอกว่าฐานไทยเราเนี่ย ทำลายบ้านประชาชนเขมรปล้นทรัพย์ลักทรัพย์เขมรและบุกยึดดินแดนและก็อีกข้อหนึ่งเขมรเริ่มที่จะฟ้องนานาชาติบนพื้นที่มรดกโลกอย่างเช่นปราสาทเขาพระวิหารนะครับที่มีการเสียหายเกิดขึ้นซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเหมือนเขมรจะกำลังเคลียร์พื้นที่และก็น่าจะพานานาชาติต่างชาติเนี่ยขึ้นไปในไม่ช้านี้อันนี้ก็เป็นการเดินเกมใหม่ของเขมรครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเน้นฟ้องเวทีโลกมากขึ้นนะแต่ก็อย่างที่ผมบอกเวทีโลกเนี่ยไม่สนใจนะครับไม่สนใจเลยขนาดปราสาทเขาพระวิหารครับที่เป็นมรดกโลกนะเขมรฟ้องไปยังไงครับก็ไม่มีดีท่าออกมาเลยเพราะเหมือนทั่วโลกเนี่ยเขาจะรู้ดีแล้วนะครับว่ามีฐานทหารอยู่ตรงนั้นเราก็ชี้แจงไปแบบชัดเจนเห็นทุกอย่างเห็นทุกจุดกับฐานที่มั่นของเขมรซึ่งต่อให้เดินเกมใหม่มาเนี่ยเราก็มีหลักฐานเก็บเอาไว้หมดแล้วแล้วก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่เขมรพยายามจะปั้นเรื่องนี้จะพยายามชูเรื่องนี้ก็คือเรื่องรูปปั้นบริเวณช่องอานม้าที่ไทยเราเนี่ยได้ทำลายลงไปเสร็จสิ้นแต่ว่าไม่ใช่รูปปั้นของทางศาสนาแต่อย่างใดนะครับเป็นรูปปั้นของหน่วยเขมรที่ปั้นขึ้นมาแล้วเขมรก็ไปฟ้องอินเดียไปฟ้องนานาชาติเหมือนเดิมแต่ล่าสุดเกาหลีครับปกป้องไทยเราชัดเจนเหมือนกันเพราะเกาหลีก็เหมือนจะไม่ชอบเขมรเช่นเดียวกันซึ่งก็มีคอมเมนต์ออกมาครับหลังจากที่เขมรพยายามปลุกปั่นชาวอินเดียให้ประนามไทยเราแต่ก็ไม่มีการประนามเกิดขึ้นโดยคอมเมนต์ของเกาหลีเนี่ยบอกว่ารูปปั้นนั้นครับมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อพันปีที่แล้วนะแต่ว่าถูกสร้างขึ้นมาในปี สองพันสิบสี่ ดังนั้นจึงไม่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมเลยแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ารูปปั้นพวกนั้นเนี่ยมันทำมาจากเหล็กไม่สามารถเคลื่อนไหวได้และก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาแก้แค้นได้เลยอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าฉันรู้สึกโล่งใจมากๆกองทัพไทยเยี่ยมมากส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับน่าจะเคียดแค้นเขมรเป็นที่สุดเขาบอกว่าจะเป็นระเบิดคลัสเตอร์หรือว่าอะไรก็ตามตราบใดที่มันสามารถโจมตีประเทศกัมพูชาได้เนี่ยซึ่งเป็นรัฐอาชญากรฉันไม่สนหรอกอันนี้เป็นคอมเมนต์จากเกาหลีจริงๆเลยนะครับที่เขามีมุมมองเกี่ยวกับฝั่งของกัมพูชาอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยคุณอดทนได้มาอย่างไรจนถึงตอนนี้ลาก่อนกัมพูชาส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเหล่าแม่ทัพกัมพูชาหายไปไหนหมดได้ยินมาว่ามีแม่ทัพเก่งๆเยอะแยะเลยนี่นาสงครามนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าเรื่องศาสนาดังนั้นอินเดียจึงไม่ควรโกรธเคืองเกี่ยวกับเรื่องนี้และก็ยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับเขาบอกว่าไม่เคยมีประเทศใดที่ต่อสู้ได้ตามหลักการอย่างถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พลเรือนของตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายจากศัตรูก็จริงนะครับคือมันยังไม่เคยมีประเทศใดเลยนะที่ต่อสู้ได้อย่างถูกต้องตามหลักการเพราะเขมรไม่เล่นตามหลักการเองส่วนอีกเมนต์หนึ่งของเกาหลีครับเขาบอกว่าอย่าโกรธไปเลยเดี๋ยวฉันซื้ออันใหม่ให้ไม่ใช่เรื่องสำคัญของตอนนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวเกาหลีนะครับที่ออกมาปกป้องไทยเราจากเขมรและก็จากอินเดียที่ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายแล้วกระแสนี้มันไม่กระพือเขมรพยายามกระพือขึ้นมานะแต่สุดท้ายก็ไม่กระพือนะครับเงียบไปหมดเพราะเนื่องจากรูปปั้นเนี่ยมันเป็นรูปปั้นของหน่วยเขมรหน่วยหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่รูปปั้นเกี่ยวกับเรื่องของศาสนามันก็เลยไม่กระพือขึ้นมาก็น่าจะชัดเจนมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับนานาชาติเนี่ยเลือกข้างไหนกันแน่เพราะเขมรพยายามแบบฟ้องดันทุรังไม่เหมือนกับรอบที่แล้วรอบที่แล้วเขมรก็ดันทุรังมาแบบนี้นะครับก็เลยมีชาติอื่นๆเนี่ยชาติที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวอย่างต่อเนื่องแต่ว่ารอบนี้กลายเป็นว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะเขาไม่เชื่อใจเขมรแต่หนึ่งสิ่งที่จะทำให้ นานาชาติหันมาสนใจครับก็คือรายงานล่าสุดแหล่งสแกมเมอร์ระดับโลกกลับมาอีกแล้วครับซึ่งเหมือนเป็นฐานที่ตั้งใหม่นะและห่างจากปอยเปตประมาณห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นครับที่กัมพูชาเนี่ยใช้หลอกเหยื่อทั่วโลกกันเลยโดยก็เป็นศูนย์การต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ครับที่พบฐานสแกมเมอร์แห่งใหม่ในกัมพูชาห่างจากปอยเปตห้าสิบกิโลเมตรครับในเขตเมืองมาลัยจังหวัดบันเตยเมเจยซึ่งก็พบเป็นอาคารสองชั้นแยกพื้นที่ทำงานและก็ที่พักใกล้กับอุทยานมาลัยซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่ายังอยู่ระหว่างการขยายสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมขณะที่ภายในอาคารเองครับก็มีแรงงานจากหลายชาติรวมถึงคนไทยอินเดียอินโดนีเซียและก็มีชาวจีนเป็นผู้ควบคุมหลอกลวงเหยื่อทั่วโลกอ่ะอันนี้แหละมันจะเป็นเรื่องใหญ่อีกแล้วนะครับเพราะมันห่างจากไทยเราห้าสิบกิโลเมตรถือว่าไม่ไกลไม่ไกลนะกับระยะประมาณแค่นี้โดยก็เป็นปัญหาใหญ่สำคัญที่สุดเลยของทั่วโลกเพราะจีนเองครับก็มีการออกมาเตือนภัยแล้วว่าอย่าหลงเชื่อข้อเสนองานต่างประเทศรายได้สูงเพราะอาจต้องแลกมาด้วยความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งชีวิตเลยหลังจากพบหญิงชาวจีนรายหนึ่งครับตกค้างเร่ร่อนอยู่บนท้องถนนในกัมพูชาเองซึ่งก็เป็นถึงสถานทูตจีนครับที่ออกมาย้ำเตือน